ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวดีนะสำหรับกลุ่มประกันสังคมกันบ้างทั้งลูกจ้างและนายจ้างประกันสังคมเลยนะคะเขาจะปรับลดเงินสมทบค่ะเหลือร้อยละ 2.5 นาน 3 เดือนเลยนะคะเอาเนื้อหาข่าวเป็นไงเรามาติดตามกันนะคะบอร์ดประกันสังคมค่ะเสนอปรับลดเงินสมทบ นายสุรชัยชัยตระกูลทองนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าที่ประชุมบอร์ดประกันสังคมได้หารือถึงสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ประกอบกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้ทำหนังสือร้องมาที่กระทรวงนะคะขอให้มีมาตรการช่วยเหลือนายจ้างที่ลำบากมากในช่วงนี้จึงเห็นชอบออกมาตรการปรับลดอัตราเงินสมทบในส่วนของนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนเหลือฝ่ายละร้อยละ 2.5 เป็นเวลา 3 เดือนจากเดิมที่กำหนดให้นำส่งฝ่ายละร้อยละ 5 คาดว่าน่าจะเริ่มบังคับใช้ได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมและสิงหาคม 64 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทั้งนายจ้างและลูกจ้างจากสถานการณ์โควิด -19 โดยจะนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาก่อนบังคับใช้ต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะก่อนหน้านี้กองทุนประกันสังคมก็ได้ดำเนินมาตรการปรับลดเงินสมทบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่ผ่านมานะคะโดยปรับลดในส่วนของนายจ้างค่ะเหลือร้อยละ 3 และผู้ประกันตนเหลือร้อยละ 0.5 ซึ่งมาตรการดังกล่าวก็ได้จบสิ้นไปแล้วนะคะจึงมีมาตรการนี้ออกมาก็คือปรับลดเงินสมทบทั้งนายจ้างและลูกจ้างประกันสังคมเท่ากันเลยเหลือร้อยละ 2.5 นาน 3 เดือนนั่นเองนะคะค่ะก็แสดงความยินดีกับกลุ่มประกันสังคมและนายจ้างด้วยนะคะช่วงนี้กลุ่มประกันสังคมลำบากมากแน่โดยเฉพาะนะคะใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงนะคะที่นายจ้างก็ไม่สามารถจ้างงานได้นายจ้างก็ลำบากลูกจ้างก็ลำบากนะคะก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับทุกคนให้ผ่านพ้นในช่วงวิกฤตโควิดนี้ไปได้นะคะขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้นะคะจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ